เฮ้ยมันลงบ้านสูงตัวนึงว่ะ
เออเอ้ย น็อกน็อกน็อกมันตึก
ตัวไหนเนาะ
มันตึกมันตึกน็อก
สวย
อีกตัวหนึ่งตรงไหน
ลงปั๊มลงปั๊ม
ตก นี่อยู่ในนี่ อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน ตาย
เรียบร้อย ธรรมดา
ธรรมดาไม่ทำหรอก มีตัวนะนี่ตรงนี้มีตัวนะตัว
ปืนปืนปืน
น็อกน็อกตรงนี้น็อกตรงข้าน็อก
มาแล้ว
ที่เพื่อนมัน
โอ้โห อะไรวะ
ผมว่ามันมาแล้วเลย
สวยสวยเอาที่ผมปืน
ตายหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ใช่แล้ว